เด็กหญิง นิยาย
ปมใดเล่าจะแก้ยากเท่าปมความรัก ฉู่เฟิงหลิวไม่เคยสนใจเรื่องบุพเพวาสนามาก่อน คนจะรักกันยังต้องอาศัยบุพเพวาสนาอะไรอีก แต่แล้วฮั่วอี้หลุนก็ทิ้งเธอในงานแต่งอย่างไร้เหตุผล กว่าจะเข้าใจสิ่งใดคือบุพเพคือวาสนาก็ในวันที่ตายแล้ว เธอกับฮั่วอี้หลุนไม่ใช่คู่บุพเพวาสนากัน สิ่งที่เกี่ยวพันคนทั้งคู่คือคำสาบาน ฉู่เฟิงหลิวได้รับโอกาสให้ย้อนอดีตมายังชาติภพแรก ช่วงเวลาก่อนเอ่ยคำสาบานนั่น กลับมาเป็นหลงไปชิง คุณหนูแห่งจวนแม่ทัพ ว่าที่เสี่ยวหวางเฟย ผู้อ่อนแอและอมโรค และชายคนรักผู้ทิ้งเธอไปในงานแต่งชาติที่สาม ชาตินี้เขาคือเยี่ยหานตง ไท่อันหวางแห่งแคว้นเยี่ย ผู้กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับเธอ ชีวิตชาตินี้ข้าจะใช้ให้ดีเอง บทที่หนึ่ง ข้าเคยหัวเราะกับคำว่าบุพเพและวาสนามาตลอด สตรีที่เอ่ยคำนี้ ข้าเพียงคิดว่าพวกนางช่างเพ้อฝัน กินอิ่มจนว่างงาน กระทั่งวันที่ข้าได้เข้าใจว่าสิ่งใดคือบุพเพ สิ่งใดคือวาสนา มีบุพเพแต่ไร้วาสนาต่อกัน คือโชคชะตาของข้า ข้าที่โง่เขลาถึงกับสาบานว่าจะติดตามรักเขาทุกชาติ ข้าจึงหวนกลับมาเพื่อลบคำสาบานอันแสนบัดซบ ข้าจะไม่รักเขาอีกต่อไป ในจักรวรรดิเทียนฝู ตระกูลหลงคือผู้พิทักษ์แคว้นเยี่ย ด้วยรักและไม่อาจตัดใจ ปล่อยให้บุตรสาวตายไปอย่างไร้ค่า หลงจือ บิดาของข้า ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ ส่งคำขอสุดท้ายไปยังเจ้าครองแคว้น ส่งผลให้ไท่เยี่ยหานตง ไท่อันหวางผู้ยิ่งใหญ่ของแคว้น ต้องมั่นหมายกับข้า หลงไปชิง สตรีขี้โรค ที่ได้แต่นอนกินยาอยู่บนเตียง เมื่ออายุสิบสี่ จึงได้แต่งเข้ามาเป็นเสี่ยวหวางเฟย เมื่อเข้าสู่ตำหนักไท่อันหวาง ข้าหลงรักสามีตนเอง ตั้งแต่วันแต่งงาน ข้าไม่รู้ว่าเขาคือน้ำแข็งหมื่นปี ซึ่งไม่อาจละลายได้ ข้าซาบซึ้งใจว่าเขายอมแต่งกับสตรีขี้โรคเช่นข้า เพื่อกตัญญูบิดา เขาย่อมต้องเป็นคนดี ในใจข้าเทิดทูนเขาดุจเทพเจ้าอยู่แล้ว จึงบังเกิดความเลื่อมใสเข้าไปอีก ข้าน้อยเนื้อต่ำใจที่ได้แต่งงานกับบุรุษยอดเยี่ยมปานนั้น แต่กลับไม่มีวาสนาได้อยู่ต่อ ข้าแค้นใจเหลือจะกล่าว ถึงกับสาบานก่อนตาย ว่าจะติดตามรักไท่อันหวังไปทุกชาติภพ ถูกต้องหลังแต่งงานได้ไม่ถึงครึ่งปี ตัวข้าก็จากโลกไปพร้อมคำสาบานติดตัว ชาติภพที่สอง ข้าเกิดเป็นคุณหนูสามแห่งตระกูลแพทย์หลวง อายุสิบสี่ ได้เป็นเจ้าชิน สนมเล็กๆของไท่จือ ตัวข้านั้นหลงรักไท่จือ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบหน้า ช่างประหลาดแท้ ในวังมีสตรีมากมาย พวกนางล้วนมากเล่ห์และฉลาดเฉลียว โดยเฉพาะอี้เหลียงตี้ นับเป็นอสรพิษโดยแท้ นางได้รับความโปรดปรานจากไท่จือ ทว่ายังคงละโมบ จัดการสนมทีละนาง ดุจวางหมากเป็นตายให้ผู้คน ไท่จือเองก็ช่างเฉยชาดุจน้ำแข็งหมื่นปี เมื่อถึงคราวใกล้ปะทะกับเหลียงตี้ผู้โหดเหี้ยมอีกครั้ง ข้าจึงลอบวางยาพิษเสียก่อนที่นางจะรู้ตัว นางอสรพิษตาย โดยไม่คาดคิดว่าหนูตัวน้อยที่นางเหยียดหยามจะเป็นผู้ลงมือ ข้าเตรียมใจจะตาย หากไท่จือพิโรธ ทว่าไท่จือรู้เรื่องนี้กลับไม่กล่าวอะไร เขาโปรดปรานนางมากมิใช่หรือ หากคนโปรดตายไป เขายังไม่รู้สึกอะไร แล้วคนที่เขาไม่โปรดเช่นข้าตายไป จะนับเป็นอะไรได้ ข้ารู้แล้วว่าไท่จือไม่มีหัวใจอย่างแท้จริง ข้าที่หลงรักเขามาตั้งแต่เด็ก จะทำใจได้อย่างไร ข้าเสียใจนักที่รักคนไร้หัวใจ และตลอดชีวิตข้าช่างขมขื่น ข้ามีอายุยาวนาน เพื่อจะรับรู้ว่าการที่เขาไม่รักนั้นทรมานเพียงใด ชาติภพที่สาม ข้าเกิดเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของเจ้าของโรงพยาบาล มีคู่มั่นเป็นคุณหมอหนุ่มอนาคตไกล ข้าชื่นชอบเขามาก หลงรักตั้งแต่เขายังเป็นพี่ชายข้างบ้าน ข้าคิดว่าทุกอย่างจะต้องราบรื่น ทว่าสุดท้ายกลับพบว่าเขาไม่ต้องการแต่งงาน ข้าชิงชังที่เขาหักหลังความรัก เมื่อครั้งเยาว์วัยของข้า ข้าโกรธแค้นที่เขาไร้น้ำใจ และไม่เคยรักข้า ข้าหนีออกจากงาน เดินเตร็ดเตร่ริมแม่น้ำ กลับพบคนดูดวง เขาบอกว่าชะตาข้าอาภัพนัก มีบุพเพแต่ไร้วาสนาต่อกัน มีบุพเพคือได้พานพบกัน มีวาสนาต่อกันคือได้รักกัน ถามว่าข้าคือคนที่มีบุพเพแต่ไร้วาสนาต่อกัน ได้พานพบแต่ไม่อาจได้รับความรัก ข้าหดหู่ใจมาก ตัดสินใจชั่ววูบ คิดกระโดดน้ำตาย ข้าเพียงประชดชีวิตหาได้อยากตายอย่างแท้จริง แต่สวรรค์ไม่รับฟังข้า มีคนกระโดดลงมาช่วย ตกน้ำชั่วครู่ ทั้งที่ไม่ควรจะตาย แต่ข้ากลับตาย ยามนี้ข้านั่งย้อนชาติภพตนเองอยู่ในยมโลก เบื้องหน้าของข้าคือน้ำแกงหนึ่งถ้วย ดื่มแล้วจะลืมเลือนชาติภพเก่าไปจนหมดสิ้น หากข้าดื่มมันลงไป ชาติภพหน้า ข้าต้องหลงรักเขาข้างเดียว ทรมานใจไปชั่วชีวิตอีก อนิจจาข้าไม่ต้องการความขมขื่นเช่นนี้อีกต่อไป ชาติภพที่ผ่านมา คนที่ข้าหลงรักล้วนเป็นเขา เยี่ยหานตง สวรรค์ไม่เคยลืมคำสาบานของผู้คนโดยแท้ ข้าอยากเป็นคนตระบัดสัตย์ ข้าอยากกลับไปในชาติภพแรก ก่อนจะกล่าวคำสาบาน ข้าต้องทำเช่นไร จึงจะได้กลับไปยังชาติภพนั้น ข้าก่นด่าตนเองในใจ ที่ไปสาบานจะติดตามรักน้ำแข็งหมื่นปี ข้านึกอยากบีบคอตนเองในอดีต ให้ตายก่อนจะบังเกิดความคิดโง่เขลานั่น ข้าเทน้ำแกงยายเมิ่งทิ้ง หญิงชราเพียงมองหน้าข้า ทว่ายอมปล่อยผ่านข้ากลับไปสู่วัฏฏะสงสาร และจิตมุ่งมั่นอันแรงกล้าของข้า ข้ากลับมาอยู่ในชาติภพแรก ช่วงอายุสิบสามปี ช่วงที่ข้าเกือบจะตายก่อนได้แต่งงาน อายุสิบสามปี ข้ายังไม่ได้กล่าวคำสาบานอันแสนบัดซบนั่น อ่า ในที่สุด สวรรค์ก็เมตตาข้าผู้หลงผิด จักรวรรดิเทียนฝู คือโลกอันกว้างใหญ่สุดจะหาใดเปรียบ ประกอบด้วยห้าแคว้น สามชนเผ่า เจ็ดกลุ่มอำนาจ ซึ่งต่อสู้แย่งชิงความเป็นใหญ่ และดินแดนกันอยู่เนืองๆ แคว้นเยี่ยเป็นหนึ่งในห้าแคว้นใหญ่ และเป็นแคว้นลำดับต้นๆของจักรวรรดิ ชื่อแคว้นจะเปลี่ยนตามแซ่ของผู้ปกครอง กล่าวคือ หากมีการก่อกบฏ และกบฏได้รับชัยชนะจะเริ่มนับศักราชใหม่ และเริ่มชื่อแคว้นใหม่ ตามแซ่ของผู้นำ แคว้นเยี่ยดำรงมาห้าร้อยกว่าปี เริ่มตั้งแต่ปฐมกษัตริย์เยี่ยนำทัพสังหารเจ้าแคว้นองค์กร ฐานทรราชข่มเหงราษฎร แม้จะเป็นแคว้นที่เริ่มศักราชใหม่ เมื่อเทียบกับแคว้นอื่น ทว่าฝีมือปฐมกษัตริย์กลับยอดเยี่ยม ดำเนินจัดการบ้านเมืองให้เรียบร้อยได้อย่างรวดเร็วแคว้นเยี่ยมีตระกูลผู้พิทักษ์อยู่สามตระกูล คือตระกูลหลิง ตระกูลจาง และตระกูลหลง เจ้าครองแคว้นองค์ปัจจุบันคือเยี่ยหานเฟิง พลังยุทธแม้จะด้อยกว่าเจ้าของแคว้นองค์ก่อนๆ ทว่ากลับเป็นเจ้าของแคว้นที่ราษฎรเลื่อมใสที่สุด เพราะเป็นต้นแบบของเจ้าครองแคว้นที่ดี เป็นบิดาที่เมตตาบุตร และเป็นสามีที่รักใคร่ภรรยา ตลอดชีวิตแต่งหวางโฮ่วเข้าวังเพียงคนเดียว หวางโฮ่วให้กำเนิดโอรสหนึ่งพระองค์ เป็นยอดฝีมือตั้งแต่เยาว์วัย เหล่าขุนนางที่คิดจะอาศัยส่งบุตรสาวเข้ามาเป็นสนม อาศัยข้ออ้างบุตรหลานมากมายแผ่นดินร่มเย็น ล้วนโดนหวางโฮ่วเล่นงาน จนซมซานกลับจวนไม่ถูก แคว้นเยี่ยมีทายาทอยู่สองคนคือ เยี่ยหานตงกับเยี่ยจื่อหลีเนื่องด้วยธรรมเนียมแคว้นเยี่ยนั้นสามารถเปลี่ยนตัวไท่จื่อได้ตามความเหมาะสม ด้วยสาเหตุนี้เจ้าครองแคว้นเยี่ยจึงยังมิได้แต่งตั้งไท่จื่ออย่างเป็นทางการ แม้เยี่ยจื่อหลี จะมิใช่บุตรชายโดยตรงของเจ้าครองแคว้นก็มีสิทธิสืบทอดบัลลังก์ทายาทลำดับที่หนึ่งนั้นมีนามว่าเยี่ยหานตงเจ้าครองแคว้นอวยยศเป็นไท่อันหวางยามนี้อายุสิบเก้าชาวแคว้นเยี่ยต่างคาดหวังว่าไท่อันหวางจะรวบรวมแผ่นดินแล้วก้าวสู่ตำแหน่งจักรพรรดิทว่าหลงจืออดีตแม่ทัพเจิ้นเป่ยผู้พิชิตชัยแคว้นเหลียนทูลขอพระเมตตาให้แก่บุตรสาวต้องย้อนไปในสมัยเจ้าครองแคว้นเป็นหวางผู้หนึ่งหลงจือให้การสนับสนุนขึ้นครองราชย์อย่างเต็มที่เป็นพระสหายคนสนิทที่เจ้าครองแคว้นไว้ใจที่สุดเจ้าครองแคว้นเห็นแก่ความสัมพันธ์รับปากแต่งหลงไปชิงบุตรสาวขี้โรคของสหายเข้าเป็นไท่อันหวางเฟยเมื่ออายุสิบสี่ปลอบประโลมสหายอยู่ครึ่งค่อนวันอันว่าหลงจื่อนั้นตั้งแต่ศึกแคว้นเหลียนก็ไม่อาจนำทัพได้อีกเพราะชีพจรขาทั้งสองข้างเสียหายหากไม่มีน้ำพระทัยเจ้าของแคว้นแล้วจวนสกุลหลงคงเป็นได้เพียงตะเกียงขาดน้ำมันเมื่อข่าวมั่นหมายของไท่อันหวางผู้เรืองนามกับสตรีขี้โรคแพร่กระจายออกไปไม่ต้องทายก็รู้ว่าผู้คนสาปแช่งให้หลงไปชิงรีบไปเฝ้ายมบาลมากมายเพียงใดเป็นการมั่นหมายที่ผู้คนแค้นใจไปถึงสวรรค์ไท่อันหวางผู้เก่งกล้ากลับต้องแต่งภรรยาขี้โรคนี่เป็นการลบหลู่จิตใจผู้คนอย่างร้ายกาจทุกๆชั่วยามจะมีสตรีในเรือนและสตรีชาวยุทธสาดเลือดหมูสาบแช่งมาทางทิศที่ตั้งจวนสกุลหลงหลงไปชิงรู้แม้กระทั่งคนในบ้านยังแอบสาดเลือดหมูสาบแช่งนางก็รู้หนึ่งเดือนตั้งแต่ฟื้นจากความตายอันอยู่ใกล้เพียงกระพริบตาสตรีผู้มีชีวิตมาสามชาติสามภพรู้กระทั่งว่ามีผู้วางยาตนเองและคนร้ายคือคนในจวนสกุลหลงต้องขอบคุณชาติภพที่สองนางเป็นคุณหนูของสกุลแพทย์หลวงศึกษายาและพิษมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเมื่อยามหัวใจสลายจากไท่จือก็อาศัยศึกษาตำราแพทย์ปลอบประโลมชีวิตอันยาวนานของตนเองพิษห้าพันราตรีนี้ถูกวางตั้งแต่นางเกิดจะครบห้าพันราตรีเมื่อนางอายุสิบสี่ปีกว่านี่เป็นเหตุผลว่าเหตุใดเสี่ยวหวางเฟยจึงอายุสั้นเสียชีวิตหลังแต่งงานเพียงไม่นานในชาติภพแรกด้วยความไม่รู้นางผู้โง่เขลาคิดว่าตนเองร่างกายอ่อนแอจึงป่วยหาได้คิดว่ามีผู้ปองร้ายในบ้านทว่ายามนี้หลงไปชิงหาใช่ผู้โง่งมคนเดิมแล้วหลงไปชิงหลับตาพริ้มพลางคิดทบทวนว่าในจวนสกุลหลงมีผู้ใดบ้างที่อยากให้นางตายชาติภพนี้นางตายตั้งแต่เยาว์วัยมีความสัมพันธ์และรู้จักผู้คนน้อยมากนอกจากบิดาและสาวใช้ นางล้วนจำผู้ใดไม่ถนัด ช่างชวนให้คิดหนักโดยแท้ กลิ่นยาฉุนแสบจมูก ถูกนำเข้ามาโดยสาวใช้ประจำตัว สาวใช้วางถ้วยยาไว้ที่เดิม และเฝ้ารอจนกว่าหลงไปชิงดื่มหมด จึงจะเก็บชามยาออกไปจากห้อง นางเคยคิดอย่างไร้เดียงสาว่า เพราะสาวใช้เป็นห่วงตน กลัวไม่กินยา ทว่าความจริงคือสาวใช้เฝ้ามองให้นางกินยาพิษ จนแน่ใจก่อนเท่านั้น เสี่ยวชุยป้อนข้าที ข้าไร้เรี่ยวแรง น้ำเสียงของนางอ่อนแอ ราวกับว่าจะหมดลมได้ทุกเมื่อ สาวใช้ขานรับ ก่อนก้าวเท้าเข้ามาช่วยป้อนยา ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ยังไม่ทันที่จะป้อนยาให้ผู้เป็นนาย สาวใช้พลันรู้สึกว่าโลกหมุนหรือไร เหตุใดร่างตนเองจึงกระแทกเข้าข้างฝา สาวใช้สะบัดหัวไล่อาการมึนงง แล้วก็ต้องเบิกตากว้าง เมื่อเห็นคุณหนูผู้อ่อนแอเหยียบอกตนไว้ ค่ะ คุณหนู เสี่ยวชุยพยายามยกเท้านางออก ใบหน้าแดงก่ำเพราะแรงกดทับที่มากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งหายใจยังลำบาก นอกจากนี้ยังสัมผัสได้ถึงจิตสังหารของผู้เป็นนาย เจ้ารับยามาจากผู้ใด ท่านหมอเจ้าค่ะคุณหนู ย่อมต้องเป็นท่านหมอประจำตระกูลหลง โกหก ในห่อยาท่านหมอ หาได้มีพิษห้าพันราตรี แต่ยาที่เจ้านำมากลับมี ข้าจะถามเจ้าอีกเพียงครั้ง หากรักตัวกลัวตาย จงสารภาพออกมา มิใช่บ่าวนะเจ้าคะคุณหนู เสี่ยวชุยมีกล้า เสี่ยวชุยมีกล้า เจ้ายังคิดว่าข้าล้อเล่น เสี่ยวชุยเอ๋ย ยามเจ้าได้เป็นสาวใช้ประจำตัวข้า ข้าหาได้รังแกเจ้า ทั้งยังเมตตาเจ้าอย่างดี เหตุใดจึงอยากสังหารข้า ดี ในเมื่อเจ้าไม่ยอมเปิดปาก เช่นนั้นข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสยาพิษเหล่านี้ นิ้วมือเรียวงามทว่าซีดขาว กลับมีเรี่ยวแรงมากกว่าหกส่วน แววตาของนางมืดครึ้มดุจท้องฟ้ายามราตรี บีบปากสาวใช้แล้วกรอกยาลงไป นางกระแทกจุดชีพจรสาวใช้ทรยศอีกสองจุด เพื่อให้พิษอ่อนๆแทรกซึมได้เร็วขึ้น จนกลายเป็นพิษร้าย ชีพจรคนธรรมดาหาต้องใช้สิ่งอื่นทะลวง เพียงจับจุดให้ถูกต้อง แล้วกระแทกเข้าไปเท่านั้น นางเคยลอบวางยาพิษวี่เหลียงตี้มาแล้ว นี่หาใช่การฆ่าคนตายครั้งแรก ยิ่งกับสาวใช้ทรยศที่คิดคดฆ่านาย นางไม่จำเป็นต้องเวทนาแม้แต่น้อยหลงไปชิงยกมือยีเรือนผมตนเองให้ยุ่งเหยิงเล็กน้อย ก่อนพาร่างที่แสนบอบบางออกจากเรือน มุ่งตรงไปที่เรือนของบิดา เพื่อแจ้งข่าวการตายของสาวใช้ประจำตัว คุณหนูเกิดอะไรขึ้นขอรับ พ่อบ้านฟางเดินออกจากเรือนมาพบคุณหนูที่วิ่งทั้งยังหอบหายใจแผ่วเบา เกรงว่านางจะอาการทรุด จึงรีบมาประคองร่างคุณหนูผู้บอบบางเอาไว้ หลงไปชิงแอบสูดดมกลิ่นกายรอบตัว ไร้ยาพิษใดๆ นางจึงวางใจ เสี่ยวช่วย เสี่ยวช่วยนาง ชิงเอ๋อ เกิดเหตุใดขึ้น ท่านพ่อ เสี่ยวช่วยนาง ลูกพบ อ้าร่างบอบบางสิ้นเสียงและสลบไป หลงจื่อมองบุตรสาวอย่างปวดใจ เขารับร่างบอบบางเบาหวิวของบุตรสาวมาอุ้ม ก่อนเดินนำหน้าไปยังเรือน พ่อบ้านฟางรีบเดินไปเปิดประตู ใบหน้าเหี่ยวย่นชะงักค้าง พลางส่ายหัวไม่ให้หลงจื่อเข้าไปด้านใน นายท่าน เสี่ยวช่วยดื่มยาพิษ ข้าจำได้ว่าถ้วยยาพิษนั้นคือถ้วยยาประจำตัวคุณหนู มีคนตั้งใจวางยาคุณหนู แต่เสี่ยวช่วยกลับได้รับพิษ พ่อบ้านฟางไม่คิดแม้แต่น้อยว่าคุณหนูจะเป็นสาเหตุการตายของเสี่ยวช่วย เห็นอยู่ว่าคุณหนูร่างกายอ่อนแอ จะมีเรี่ยวแรงกรอกยาผู้คนได้อย่างไร อีกทั้งเป็นไปได้ว่าเสี่ยวช่วยอาจจะชิมยาทดสอบความร้อนให้คุณหนู จึงถูกพิษเสียเอง นายท่าน เรื่องนี้ เจ้าพาชิงเอ๋อไปยังจวนชานเมือง ข้าจะสะสางเรื่องนี้เอง หลงจื่อสูดลมหายใจ ขบกรามแน่น จนเส้นเลือดปูดโปน เห็นได้ชัดว่ามีผู้วางยาบุตรสาวของเขา ความโกรธแค้นนี้จะระงับอย่างไรไหว กล้าวางยาบุตรสาวเพียงคนเดียวของข้า ข้าจะให้พวกเจ้าชดใช้อย่างสาสม ใบหน้าของคุณหนูผู้สลบสลาย เผยรอยยิ้มกดลึกที่มุมปาก พ่อบ้านฟาง เสี่ยวช่วยเป็นอย่างไรบ้าง นายท่านให้นางกลับไปรักษาตัวที่บ้านเดิมขอรับ นางเพียงถูกพิษเล็กน้อย ยังรักษาได้ทันเวลา คุณหนูอย่าได้กังวลใจ เช่นนั้นดียิ่ง ข้ากลัวเหลือเกินว่าเสี่ยวช่วยจะเกิดเรื่องร้าย แล้วเหตุใดนางจึงถูกพิษเล่า ยังไม่ทราบขอรับ ยามนี้นายท่านเข้าวังไปพบเจ้าครองแคว้น ทูลขอบัวเพลิงหิมะมารักษาพิษให้คุณหนู แพทย์โอสถหลวงชิวที่กลับไปกล่าวว่าตรวจพบพิษในร่างกายคุณหนูจริงๆ ทว่าอ่อนมากและแฝงตัวอยู่มายาวนาน จนกลมกลืนคล้ายชีพจรคนป่วย คุณหนูท่านอย่าได้ตกใจ ยังมีเวลารักษาขอรับ นายท่านย่อมต้องทำทุกทางให้คุณหนูหายดี เหตุใดพวกเขาจึงปรารถนาให้ข้าตายนัก เพราะคุณหนูเป็นคนสำคัญของนายท่าน น้ำเสียงพ่อบ้านฟางเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เขาเป็นบ่าวที่มาจากบ้านเดิมของมารดาหลงไปชิง ย่อมต้องรักและภักดีกับคุณหนูสุดหัวใจ พวกเขาช่างใจร้าย ทว่าข้าใจร้ายกว่า นางจงใจรุกฆาตอย่างรวดเร็ว เผยหมากกระดานนี้ต่อหน้าท่านพ่อ ท่านพ่อของนางอ่อนโยนและเมตตาต่อบุตรสาว ทว่ายังคงเป็นจอมทัพผู้เหี้ยมโหด เรื่องเสี่ยวชุยหลับตาดูก็รู้ว่าพ่อบ้านฟางโกหกให้นางสบายใจ คุณหนูเสี่ยวชุยนั้นกลับบ้านเดิมไป อีกไม่นานคงแต่งงาน บ่าวเฒ่าให้คนไปประกาศรับบ่าวไพร่ คุณหนูคัดเลือกเองดีหรือไม่ขอรับ ดี ยังเป็นท่านลุงฟางที่เข้าใจข้าเสมอ พ่อบ้านฟางได้ยินคำชม ใบหน้าชราพรรณเปล่งปลั่งขึ้นมาหลายส่วน เขายืดอกอย่างพอใจที่คุณหนูตัวน้อยให้ความสำคัญกับตนเอง เรียกเป็นท่านลุงผู้หนึ่ง ข้าได้ยินว่าแม่ไม้ซุยเป็นสตรีที่ดีผู้หนึ่ง อ่า ผู้ใดเอาเรื่องนี้มาเล่าให้คุณหนูฟังกัน บ่าวเฒ่ากับนางเพียงรู้จักกันดุจมิตรสหาย แม้ท่านจะเป็นพ่อบ้าน ทว่าในใจข้าท่านคือท่านลุงผู้หนึ่ง หากพึงพอใจกัน เรื่องตกแต่งแม่ไม้ซีใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ท่านลุงฟาง ท่านเองก็มีอายุมากแล้ว เหตุใดจึงไม่ไขว่คว้าหาความสุขให้แก่ตนเองบ้าง คุณหนูไปดูบ่าวไพร่ดีกว่าขอรับ ประเดี๋ยวยามสายแดดจะแรง หลงไปชิงสายศีรษะไปมา พ่อบ้านฟางผู้เคร่งขรึมกับมีอาการคล้ายหนุ่มน้อยแรกพบรัก กลัวนางจะซักถามไปมากกว่านี้ จึงเร่งให้ไปเลือกบ่าวไพร่เสีย เฮ้อ รู้หรือไม่ว่าการมีวาสนาต่อกันแล้วไม่ไขว่คว้าเอาไว้ เป็นเรื่องที่ทำให้ข้าขุ่นเคือง ที่ลานจวนชานเมืองของท่านแม่ทัพเจิ้นเป่ย เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย มีทั้งเด็ก สตรี คนชรา ครบทุกเพศทุกวัย พวกเขาล้วนเป็นผู้อพยพ ที่ยังหาที่ตั้งรกรากในเมืองหลวงไม่ได้ทั้งสิ้น ใบหน้าของพวกเขาล้วนคาดหวังว่าตนจะได้รับเลือกเป็นบ่าวไพร่ที่มีที่ซุกหัวนอนและมีข้าวกินอิ่ม เงียบเสีย ท่านผู้นี้คือคุณหนูของเรา วันนี้คุณหนูให้เกียรติมาคัดเลือกบ่าวไพร่ด้วยตนเอง พวกเจ้าจงสงบเสงี่ยม คุณหนูไม่ชอบเสียงดัง พ่อบ้านฟางประกาศเสียงก้อง ตัวเขาเป็นผู้ฝึกยุทธคนหนึ่ง ยามพูดจาย่อมเสียงดังกว่าคนปกติอยู่บ้าง หลงไปชิงนั่งบนเก้าอี้ใหญ่ เอนร่างพิงฝั่งหนึ่ง ประดุจกิ่งหลิวลู่ลม บ่อบางเสียจนเก้าอี้ใหญ่นั้นดูหยาบกระด้าง ผิวของนางขาวซีดดุจดอกบัว แม้ยามนี้กำลังกายจะกลับมาแปดส่วน ทว่าต้องปกปิดไว้ แสดงบทบาทคุณหนูขี้โรคต่อไป ผู้คนมากมายเกินไป นางคร้านจะเลือก ขาแรกคิดว่าไม่น่าจะเกินยี่สิบคน คงพอจะคัดเลือกได้บ้าง หลงไปชิงจะโบกมือให้พ่อบ้านฟางจัดการทว่าสายตาคู่หนึ่งกลับจ้องมองเขม็งมายังร่างนาง เมื่อหันไปมองกลับพบว่าเป็นเด็กชายคนหนึ่ง อายุราวสิบกว่าขวบ เขาอุ้มร่างของเด็กชายอีกคนอยู่ อายุไม่น่าจะเกินแปดขวบเอาไว้ เสื้อผ้าของทั้งคู่ล้วนมอมแมม เนื้อตัวข้างในอาจมีรอยฟกช้ำไม่น้อย คุณหนู พวกเขาล้วนยังเป็นเด็กชาย ไม่เหมาะจะเป็นคนรับใช้ประจำตัว อีกอย่างดวงตาของเด็กผู้นั้นมีสีทอง เป็นสีต้องคำสาป พ่อบ้านฟางมองตามสายตาของหลงไปชิง พลันเอ่ยเตือนอย่างหวังดี คำสาปใดหรือ ว่ากันว่าเป็นคำสาปหายนะ ผู้มีดวงตาสีทองนั้นรับรู้เรื่องราวของฟ้าดินมากเกินไป จึงถูกสาป บอกตามตรง นางไม่เชื่อสักนิด ชาติภพที่สาม หลงไปชิงเกิดในยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด คนที่มีดวงตาสีต่างจากดำ ใช่ว่าจะไม่มี เป็นแค่กรรมพันธุ์อย่างหนึ่งเท่านั้น ทว่าไม่อาจอธิบายให้พ่อบ้านฟางฟังได้ ข้ากลับถูกชะตากับพวกเขายิ่งนัก ท่านลุงฟาง ท่านลุงฟางถูกเรียกด้วยเสียงอ่อนหวานของคุณหนูตัวน้อย หัวใจพลันอ่อนยวบ ความคิดที่จะทัดทานหายไปเรียบร้อย ชายชราเพียงพยักหน้าให้บ่าวไพร่ในจวน นำสองพี่น้องเข้าไปเงียบๆ จากนั้นหลงไปชิง ก็แสดงอาการเหนื่อยอ่อน ต้องการไปพักผ่อน หน้าที่จึงตกอยู่กับพ่อบ้านฟางอีกครั้ง หลงไปชิงก้าวเข้าไปในเรือนด้านใน สองพี่น้องถูกจับเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ คนพี่นั้นนั่งคุกเข่าหลังตรง ส่วนคนน้องเอามือกุมชายเสื้อพี่ชายเอาไว้ นางไม่กินคนนะ ไม่ต้องกลัวถึงเพียงนั้น ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ